มาถึงเวลาของข่าวอีกช่วงค่ะกองบังคับการตำรวจจราจรก็ได้ประกาศปิดการจราจรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เนื่องจากข้าราชการพ่อค้าประชาชนได้ร่วมกันจัดงานเทิดพระเกียรติวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณบริเวณท้องสนามหลวงและลานพระราชวังดุสิตดังนั้นทางกองบังคับการตำรวจจราจรจึงจำเป็นต้องปิดการจราจรบางเส้นทางในเวลาดังต่อไปนี้ วันที่ หก ธันวาคมปิดการจราจรเข้าและออกบริเวณลานพระราชวังดุสิตและถนนอู่ทองในตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาและเส้นทางที่ปิดการจราจรตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าริ้วขบวนอัญเชิญเครื่องราชสักการะเฉลิมพระเกียรติจากท้องสนามหลวงผ่านลานพระราชวังดุสิตถึงถึงพระตำหนักจิตรลดาลโหฐานแล้วเสร็จจะมีดังนี้ ถนนราชดำเนินในถนนราชดำเนินกลางด้านทิศเหนือและถนนราชดำเนินนอกถนนศรีอยุธยาตั้งแต่ลานพระราชวังดุสิตถึงทางแยกถนนพระรามที่ห้า ถนนพระรามที่ห้าตั้งแต่ทางแยกถนนศรีอยุธยาถึงทางแยกถนนราชวิถีจึงเรียนมาเพื่อทราบและขอความร่วมมือผู้ใช้รถใช้ถนนหากไม่มีความจำเป็นขอให้หลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นชั่วคราว รัฐบาลพม่าก็ประกาศเตือนจะจัดการกับนางองซานซูจีและพวกในข้อหาที่ว่าพยายามบ่อนทำลายเสถียรภาพของชาติ
လှတဲ့လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်း များရဲ့
หนังสือพิมพ์ของพม่าสองฉบับซึ่งถือเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลพม่า
ဆန့်ကျင် လှုပ်ရှား လုပ်ကိုင် နေတဲ့ လမ်းစဉ်ကြောင့် ရ ပြီးတဲ့နောက် နိုင်ငံတော် ကိုအေးချမ်းသာ ပြီး ခေတ်မီတိုးတက်တဲ့ နိုင်ငံအဖြစ် အနှောင့်အယှက် ကင်းကင်းနဲ့
ได้ตีพิมพ์บทความเกี่ยวกับนางองซานซูจี ผู้นำพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ
ဇောက်ချပြီး ဖန်တီး တည်ဆောက်နိုင် ခဲ့တဲ့
เอ็นแอลดี และผู้นำเรียกร้องประชาธิปไตยในพม่า ซึ่งเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ทางอ้อมในเชิงเปรียบเทียบว่านางซูจีเป็นเสมือนชาวพม่าคนหนึ่งที่ขายชาติโดยการช่วยอังกฤษบุกยึดพม่าในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งถือเป็นการบ่อนทำลายชาติและหากเป็นเช่นนั้นรัฐบาลพม่าจะต้องกวาดล้างกลุ่มผู้ก่อเหตุวุ่นวาย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนางซูจีได้ประกาศไม่นำพรรค เอ็น แอล ดี เข้าร่วมประชุมเพื่อร่างแผนงานสำหรับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของรัฐบาลซึ่งถือเป็นการกระทำที่ท้าทายรัฐบาลทหารของพม่าโดยนางอ้างว่าการประชุมในครั้งนั้นไม่เป็นประชาธิปไตยพอ
အဓိက အရေးကြီး ဆုံးဖြစ်တဲ့တိုင်းရင်းသားစည်းလုံးညီညွတ်ရေး
ชมข่าวช่วงต่อไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าค่ะ